น้องแองจี้คว้ารางวัลชนะเลิศหนูน้อยสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้อง เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ชั้น สี่ ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศเทศกาลงานสงกรานต์เป็นไปอย่างคึกคัก มีการจัดการประกวดหนูน้อยสงกรานต์เพื่อคัดเลือกชิงรางวัลสายสะพายและถ้วยรางวัล เป็นการสืบสานประเพณีสงกรานต์และเป็นการผ่อนคลายและสร้างความสุขให้กับประชาชนผู้มาร่วมงาน และพ่อแม่ผู้ปกครองโดยมีดอกเตอร์น้อม พงศ์กาญจนานุกูล หัวหน้าส่วนช่างภาพ ส่วนพระองค์ กองงานส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานเปิดงานร่วมกับผอ.ฟ้า พรทิพา สุพัฒนุกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี สำหรับบรรยากาศบนเวทีการประกวดหนูน้อยสงกรานต์เป็นไปอย่างคึกคัก ผู้เข้าประกวดได้แต่งกายด้วยชุดไทยสวยงาม เดินโชว์ตัวในรอบแรกของชุดการประกวดหนูน้อยสงกรานต์เพื่อให้คณะกรรมการผู้ตัดสินได้ชมความงาม ทั้งน่ารักและน่าเอ็นดู โดยแต่ละคนต่างโชว์ความสามารถทั้งการเดินความน่ารัก ทำให้กรรมการผู้ตัดสินและผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายอาชีพทั้งห้าคนต้องกุมขมับในการให้คะแนนกันเลยค่ะ ขณะที่การประกวดเทพีสงกรานต์ก็คึกคักไม่แพ้กัน ผู้เข้าประกวดสาวงามแต่ละคนต่างโชว์ความสามารถและความสวยความน่ารัก เพื่อชิงตำแหน่งเทพีสงกรานต์ประจำปีนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีการมอบรางวัลครอบครัวตัวอย่างให้กับ สี่สิบ ครอบครัวที่ถูกคัดเลือกมาจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยภายในงานได้รับเกียรติจากนางสาวไทยจากจังหวัดปทุมธานี นครนายก ชลบุรี มาร่วมในงานด้วยค่ะ ในช่วงท้ายของงานได้มีพิธีสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่สืบสานประเพณีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ก่อนที่จะมีการถ่ายรูปร่วมกันบนเวที ขณะที่น้องแองจี้อายุ สิบเอ็ด ขวบคว้ารางวัลชนะเลิศหนูน้อยสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้บอกว่าหนูรู้สึกภูมิใจมากที่ได้รางวัลนี้ เพราะหนูซ้อมหนักมาก หนูก็ไม่ได้คาดหวังกับรางวัลนี้ เพราะพ่อสอนว่า ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เราก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งหนูก็ประกวดมาหลายเวทีแล้ว แต่เวลานี้หนูภูมิใจที่สุดและดีใจมากที่ชนะเลิศ ขอขอบคุณผอ.ฟ้า ที่ได้ให้หนูมาประกวดที่นี่ และได้รางวัลชนะเลิศ ทางด้านคุณพ่อของน้องแองจี้ได้กล่าวว่าตนก็รู้สึกดีใจที่ลูกชนะเลิศ น้องทำเต็มที่และทำให้พ่อแม่ภูมิใจมาตลอด ไม่ว่าจะเรียนหนังสือเล่นดนตรี หรือเทควันโด น้องก็ทำได้ดีมาตลอด ส่วนเรื่องของการประกวด ทางบ้านก็สนับสนุนให้น้องประกวด เช่น อาของน้องก็สนับสนุน แต่น้องไม่ค่อยชอบประกวดเท่าไหร่ แต่เมื่อน้องได้ทำแล้วก็ทำออกมาได้ดี จึงทำให้ตนนั้นภูมิใจมาก ส่วนทางด้านผอ.ฟ้าได้กล่าวว่าวันนี้ก็ถือเป็นวันสงกรานต์ เป็นเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทย ผอ.ฟ้าก็ได้ดูกิจกรรมที่เด็กๆและเยาวชนของเราได้ทำ ซึ่งกล้าแสดงออกถือเป็นสิ่งที่ดีและน่าสนับสนุน และวัฒนธรรมไทยที่เราไม่ควรห่างหายหรือละทิ้งไปอย่างเทศกาลวันสงกรานต์ จะได้ให้เด็กแต่งตัวสไตล์ไทยๆและกล้าแสดงออกเป็นที่น่าชื่นชม ซึ่งวันนี้น้องแองจี้ได้ที่หนึ่ง ก็มาจากความสามารถของเขาเองในการบรรเลงขิม มันตรงกับเทศกาลพอดีค่ะ ที่สามารถดึงเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการอนุรักษ์ความเป็นไทย อนุรักษ์ประเพณีไทย และจะได้สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อและคุณแม่ รวมทั้งญาติที่ได้ดึงลูกหลานมาในสถานที่น่าชื่นชม ซึ่งบ้านเมืองของเราตอนนี้ทุกๆคนคงทราบว่าวุ่นวายไปหมด ทางเราก็ดึงให้เด็กๆมากล้าแสดงออกในด้านที่ถูกที่ควร การจัดงานในวันนี้จึงเป็นการส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ที่มีมาอย่างช้านานของคนไทย และถือเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทย ซึ่งถือเป็นปีใหม่ของไทยอีกด้วยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธนาวดีพัชรจินดาโชคชื่อเล่นชื่อน้องจี้อายุสิบเอ็ดปี
คุณ ค่ะกลุ่มคนรักกันเองนะคะต้องขอบพระคุณมากนะคะที่วันนี้
กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์เทพมินบุรีชั้นเกรด five slash two ค่ะ
ได้ บูชามา นะคะทำการแสดงสวยๆนะคะให้
รู้สึกยังไงลูกกับได้รางวัลถ้วยนี้
ผู้เกียรติทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
หนูรู้สึก
ก็จากนี้นะคะก็ขออนุญาตพักบนเวทีสักครู่นะคะ
ภูมิใจมากค่ะที่หนูได้มาครั้งนี้เพราะหนูซ้อมหนักมาก
เราจะเข้าสู่พิธี
และหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
รดน้ำ
แล้ววันนี้เรามีความคาดหวังไหมว่าเราจะชนะ
ขอพรผู้ใหญ่นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมีดนตรีบรรเลงเพราะๆจากน้องช่อแก้วด้วยนะคะซึ่ง
พ่อรู้สึก พ่อหนูเคยสอนหนูว่าได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราแค่มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์
น้องช่อแก้วนะคะก็เป็น น้องที่
ถ้าได้ก็ดีใจไปถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มีความสามารถ พรสวรรค์
แล้วเราประกวดมาเนี่ยประกวดมาหลายเวทีไหม
ในการตีขิมและยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับ
หลายเวทีแล้วค่ะ
ใครหลายๆคนด้วยนะคะซึ่งถ้าใครได้ติดตามน้องช่อแก้วในทาง
และเวทีไหนบ้างที่เรามีความภูมิใจมากที่สุด
สื่อโซเชียลต่างๆนะคะก็จะทราบดีนะคะว่า
ต้องเป็นเวทีนี้เลยค่ะเวทีนี้หนูได้
น้องช่อแก้วนะคะมีความสามารถมากมายเลยนะคะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
สำหรับ ผู้ ที่จะเข้ารับ
ขอบคุณผอ.
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เรานะคะ
ฟ้านะคะมากๆเลยนะคะ ที่ให้หนูได้มาประกวดที่นี่ที่ได้ที่หนูได้ที่หนึ่งครั้งนี้
เรียกว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานมหาสงกรานต์ เป็นการสืบสานประเพณีนะคะ
หนูขอบคุณฟ้าให้ทีวีมากๆเลยค่ะ แล้วก็
ทาง
พี่ๆทุกๆคนที่มาถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอครั้งนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่นะคะจังหวัดนนทบุรี และเพื่อให้การสนับสนุนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี
วันนี้ที่ลูกสาวคว้าถ้วยรางวัลได้นะคะ
ก็ดีใจนะครับ ก็น้องก็ ทำเต็มที่นะฮะแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจมาตลอด ไม่ว่าจะเรียนหนังสือ ไม่ว่าจะเล่นดนตรี หรือว่าเทควันโดคอนโด น้องทำได้ดีตลอด และก็การประกวดก็
และที่แจ้ง
ครอบครัวก็สนับสนุนนะจริงๆน้องไม่ค่อยชอบอะแต่ว่าทางครอบครัวทางคุณอาเขาอะชอบสนับสนุนให้ให้หลานทำ
นะคะว่ากิจกรรมของเราในวันนี้ เรา มุ่งเน้น เรา
แล้วก็หลานก็ทำดี ก็ ถ้าบังคับให้ทำอ่ะ
ที่เกิดก่อน
ก็เหมือนจะไม่เหมือนบังคับอ่ะแต่ว่าพอ เขาทำเขาก็ทำได้ดีทุกเรื่องทุกอย่างทำให้ภูมิใจมาก
จะเป็นการแสดง
ที่มีเขา นะครับผมมีลูกคนเดียวมีตอนอายุมากแล้ว ครับผม เอ่อก็อยากให้ลูกทำดีตลอดทำอะไรก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง
จากชมรมลาแดนบางเขนค่ะ
ก็ก็ทำให้ดีที่สุดนะลูกนะ
เกิดก่อนแล้ววัยหนึ่ง
วันนี้ถือว่าเป็นวันเทศกาลสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ได้ดูกิจกรรมที่เด็กๆและเยาวชนของเรา ซึ่งกล้าแสดงออกก็เป็นสิ่งที่ดีที่น่าสนับสนุน และโดยเฉพาะวัฒนธรรมไทยที่เราไม่ควรห่างหายหรือละทิ้งไปกับเทศกาลวันสงกรานต์จะให้เด็กแต่งตัวสไตล์ไทยๆแล้วก็เด็กกล้าแสดงออกเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะก็ วันนี้ชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องแอนจี้ทำไมถึงรู้ไหมว่าทำไมตัวเองถึงได้ที่หนึ่ง ไม่รู้เพราะความสามารถของหนูเองเนาะ เป็นคนเก่งแล้วก็สำคัญที่สุดที่ตีขิมเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกว่า ในการที่เราได้บรรเลงลงไปกับเพลงมันตรงกับเทศกาลพอดี ซึ่งแทนที่เราจะไป ทำแบบอื่นแต่เรากลับมาใช้เวทีเพื่อดึง น้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันหรือรุ่นพี่เยาวชนของเรา ถือว่าหนูเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ อนุรักษ์ความเป็นไทย อนุรักษ์ ประเพณีของไทยแล้วก็ชุดที่เราใส่เราก็จะได้ช่วยสนับสนุน คนไทยของเราได้มีอาชีพด้วยนะคะก็ แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติด้วยนะคะที่ได้ ดึงลูกหลานมา ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราทุกวันนี้นะคะก็วุ่นวายไปหมดแม้เราก็ดึงให้เด็กๆได้มาแสดงออกทางด้านที่ถูกที่ควรนะก็ขอให้หนูโชคดีสุขสันต์วันสงกรานต์ทั้งคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวพบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีขอให้สมความปรารถนาและขอให้เป็นอนาคตของชาติตลอดไปนะจ๊ะ ค่ะโชคดีนะคะ ค่ะ การตีออกมาในรูปแบบวันสงกรานต์มันมัน เขาตีแบบไม่ไม่พลาดอ่ะถึงแม้จะมีเวลาที่บังคับ แต่ทำให้ดูเนื้อหาตรงนั้นได้เข้าใจดี บางทีถ้าเราเลือกเนื้อหาที่มันยาวเกินไปเนี่ยเวทีมันบังคับก็เหมือนที่น้องก็แสดงก็แสดงดีแต่ว่าบางทีเวลามันจะบีบ บีบให้เขาตื่นเต้นเหมือนเด็กน้อยที่เขาแสดงเกี่ยวกับเอ่อ อะไรนะหนูน้อยหมวกแดง นะ อ่าของหนูเนี่ยเก่งมากเดี๋ยวว่างๆจะเชิญไปที่คฤหาสน์นะลูกนะ ค่ะเดี๋ยวให้นามบัตรคุณพ่อไว้
News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน